ครับสวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนนะครับวันนี้พาทุกท่าน มาชมพื้นที่อีกหนึ่งแปลงนะครับที่ต้องการที่จะขาย พื้นที่ตรงนี้นะครับอยู่ตำบลท่าตูม อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี เนื้อที่8 ไร่ 2 งาน 10 ตารางวา ขาย 4.5 ล้านนะครับยกแปลง แปลงนี้ติดคลองนะครับ ด้านท้ายแปลงนี้จะติดคลอง นะครับตรงที่กอไผ่ฝั่งนู้นนะครับติดคลองแต่โรกมากนะฮะตอนนี้เดินไม่สามารถเดินเข้าไปได้นะครับ เนี่ยครับหลักเขตแนวเขตนะฮะและก็จะตัดตรงไป ด้านนี้นะครับ จากหมุดนี้นะครับเป็น เปิดเป็นทางนะครับ4 เมตรนะครับ จากหมุดนี้ วัดมาด้านขวามือนะครับ4 เมตรนะฮะ ตลอดแนวจนชนคลองนะครับ ตลอดแนวจนชนคลองแล้วก็สวนยูคาเนี่ยก็เป็นสวนยูคาของบริษัท ดับเบิลเอนะฮะ นะครับสภาพทางนะฮะยังไม่ได้พัฒนานะฮะยังไม่มีการดันเอาพวกต้นไม้พวกวัชพืชนี้ออกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเอารถไถมาดันแล้วนะฮะจะได้รูปทางที่สวยงามเลยครับไปจนชนคลอง เดี๋ยวทาราให้ดูรูปแปลงก่อนนะฮะก่อนที่จะพาทุกท่านไปชม บริเวณรอบๆอีกทีหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าจะเดินได้ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวทาราพา ไปเท่าที่ พาไปชมสภาพแวดล้อมเท่าที่ไปได้นะและกันนะฮะ เนี่ยครับ รูปแปลงตามไฮไลท์สีชมพูนะครับ เนี่ยทารายืนอยู่หมุดนี้นะครับ หมุดนี้ นะฮะ อันนี้เป็นทางนะครับทาง4 เมตร เปิดไว้4 เมตรนะครับตลอดแนวเลยเนี่ยฮะ นี่ ดูกว้างๆก็ได้นะฮะอันนี้ถนน304นะครับ อันนี้ถนน304เราเข้ามาตรงนี้นะฮะแล้วก็เข้ามา ประมาณ400 เมตรนะครับจากตรงที่ตรงนี้นะครับออกมาถนน34ประมาณ400 เมตร ที่แปลงนี้จะอยู่ฝั่งขาขึ้นไป นครราชสีมานะครับโคราชนะครับ เนี่ยหมุดนี้นะครับไปจนชนคลองนะครับ กว้างประมาณ88เมตรนะฮะ ไฮไลท์สีฟ้าๆนั้นก็คือ คลองสาธารณประโยชน์ นะฮะแล้วก็จากหมุดที่ธารา ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ ยาวไปด้านนี้ ประมาณ186เมตรนะฮะ แล้วก็ริมคลองทั้งหมดเลยนะครับหลายขยักนะครับ ประมาณ235เมตรนะครับตรงนี้ โฉนดคุดแดงนส4จนะครับ เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวธาราจะพาทุกท่านเดินไปมุมนี้นะครับเผื่อไปได้นะฮะเพราะว่ารกมากตอนนี้แล้วก็จะเดินเลาะๆมาตรงนี้นะครับเผื่อเดินได้นะ จะอยากจะให้ทุกท่านได้เห็นสภาพแวดล้อม ให้ทั่วนะครับตอนนี้ ตรงนี้ห่างจากนิคมอุตสาหกรรม 304 นะครับ ระยะทางประมาณ 7 กิโลเมตรเท่านั้นเอง แล้วก็ไป โซนโรงพยาบาลเกษมราษฎร์โรงพยาบาลเกษมราษฎร์และก็โรงพยาบาลจุฬารัตน์นะครับ ระยะทางประมาณ 2 กิโลเมตรนะครับ นะครับตรงนี้ก็มีเพื่อนบ้านนะครับ ที่ริมคลองตรงนี้เหมาะพัฒนาเป็น บ้านจัดสรรก็ได้นะครับเป็นรีสอร์ทก็ได้นะตรงนี้ เนี่ยครับแนวเขต แปลงนี้ต้องลงรางวัดใหม่นะฮะถ้าหาหมุดไม่เจอเนี่ยนะครับ เพราะว่าติดคลองบางทีอาจจะน้ำขึ้นน้ำลงนะฮะ ฤดูฝนน้ำขึ้นนะฮะอาจจะมองหมุดไม่เจอเพราะฉะนั้นเราต้อง เช็ค รางวัด แปลงนี้นะครับถ้าท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ระยะทางประมาณ140กิโลเมตรนะครับ และก็ถ้าท่านเดินทางมาจาก สุวรรณภูมินะครับระยะทางประมาณ120กิโลเมตรนะฮะท่าเรือแหลมฉบังนะครับระยะทางประมาณ145กิโลเมตรเท่านั้นเอง นะฮะ นะครับน่าจะเป็นคันนี้ฮะที่เป็นแนวเขต นะครับแต่ธาราหาหมุดไม่เจอ เนี่ยครับแนวคลอง นะครับตรงนี้ยังไม่มีการลอกคลองนะฮะแต่ว่า ก็มีน้ำนะฮะ เหมือนได้ยินเสียงแมคโฮนะครับ อยู่ใกล้ๆตรงนี้นี่ น่าจะขุดบ่อกันนะครับ บรรยากาศดีนะฮะริมคลองตรงนี้ ทำรีสอร์ทก็ได้นะครับตรงนี้แต่ท่านต้องถมขึ้น นะมีต้นไม้ แต่ต้น2ต้น3ต้นฝั่งนู้นน่าจะอยู่ฝั่งตรงข้ามคลองนะฮะอันนี้ต้นประดู่อยู่ฝั่งของเรานะครับ เดินได้นะฮะเป็นแนวๆไปนะครับตรงนี้ แต่ค่อนข้างจะรก โซนนี้แปลงนี้ราคาถูกสุดนะฮะ8 ไร่ 2 งาน 10 ตารางวาเนี่ยเราขาย 4,500,000 นะครับราคานี้รวมโอนเลย โฉนดคุดแดง อันนี้น่าจะเดินเข้าไปไม่ได้นะเดี๋ยวทลาลอง พาทุกท่านมาดูริม คลองอีกทีนึงนะฮะ ฝั่งนี้ นี่ นะครับก็ได้ต้นไม้ ต้นตะแบกนะครับหย่อมหนึ่งประดู นะฮะตรงนี้ ดินริมคลองเนี่ยนะฮะดินดีดินงามดินสวยเลยนะครับ โซนนี้ไม่มีประวัติน้ำท่วมนะฮะ ไม่มีประวัติน้ำท่วมขังนะ นะฮะรูปแปลงนะครับธาราก็จะอยู่ประมาณตรงเนี้ย ท้ายแปลง คลองนะครับตรงนี้เป็นคลอง ครับ สำหรับลูกค้านะครับที่กำลังหาพื้นที่ใกล้นิคมอุตสาหกรรม 304 นะครับ พื้นที่ ใกล้ถนน 304 แปลงนี้ ลองแวะมาชมได้นะครับ ตรงนี้ต้องเอาแมคโครนะฮะมาเคลียริ่ง มาถากถางออกแล้วก็ถมขึ้นหน่อยนึงนะฮะสวยเลย นะท่านก็จะได้ที่ติดริมคลองสวยงามนะฮะด้วยบรรยากาศ ธรรมชาติสองข้างฝั่งริมคลองนะฮะตรงนี้ ปลูกต้นไม้ปลูก พวกทุเรียน ผลไม้พวกนี้นะได้สบายเลยนะครับ แปลงนี้ ครับวันนี้นั้นนะฮะธาราสังหาปราจีนนะครับพาทุกท่านเข้าชม 8 ไร่ 2 งานนะครับ 10 ตารางวา ยกแปลง 4,500,000 บาทไว้เพียงเท่านี้นะครับ ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอจนจบ คลิปวิดีโอนี้นะครับ หากท่านสนใจนะครับ ติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ 0860188856 08601 83 ตัวนะฮะต่อด้วย 56 หรือจะเป็นเบอร์ไลน์นะครับ 0879839016 0879839016 ธาราสังหาปราจีนนะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูง ครับวันนี้ธาราขออวยพรให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขความเจริญนะครับ ในหน้าที่การงานในทุกๆด้านที่ประกอบกิจการประกอบธุรกิจนะฮะขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองราบรื่นทุกสิ่งอย่างนะครับ สุขภาพพลามัยเข้มแข็งแข็งแรงตลอดกาล เงินไหลนองทองไหลมาเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านนะครับ โชคดีมีชัยนะครับ สมปรารถนาทุกสิ่งอย่างครับผม วันนี้ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ